แบบฝึกหัดผดุงครรภ์ไทย สรุปจากตำราแพทย์แผนโบราณทั่วไป สาขาผดุงครรภ์ ข้อ 1 การเปลี่ยนแปลงโดยทั่วไปของร่างกายในระบบเลือดทำไมเกล็ดเลือดจึงต้องมีเพิ่มมากขึ้น ตอบเป็นภาวะที่ร่างกายปรับตัวขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้มารดาเสียโลหิตมากเกินไปในเวลาคลอดอ้างอิงจากหนังสือผดุงครรภ์ไทยหน้า 13 ถ้าวันใดน้ำคาวปลาไม่เดินคนไข้มีอาการ ไม่สบายหนักคิ้วปวดศีรษะควรให้ยาอะไร ตอบควินินอ้างอิงจากหนังสือผดุงครรภ์หน้า 51 สตรีที่คลอดบุตรแล้วใหม่ๆ บางคนปวดท้องแทบทนไม่ไหว โดยมดลูกบีบรัดตัวแรงควรให้รับประทานยาอะไร ตอบยาทิงเจอฝิ่นการบูรหรือจันทลีลาอ้างอิง จากหนังสือผดุงครรภ์หน้า 65 ตามตำราผดุงครรภ์ไทยทารกที่คลอดเมื่ออายุครรภ์6 เดือนเหตุใดจึงมักตาย ตอบเหตุที่ทารกตาย เพราะไม่มีกรดแลคติกในกระเพาะอาหารอ้างอิง จากหนังสือผดุงครรภ์ไทยหน้า 23 พระพคันทละหมายถึงอะไร ตอบโรคริดสีดวงอ้างอิงจากหนังสือเวชกรรมไทย1หน้า1หมอท่านหนึ่งปรุงยาหนึ่งตำรับแต่หาตัวยาไม่ได้หนึ่งชนิด จึงตัดสินใจตัดตัวยานั้นออกไปจากตำรับหมอท่านนี้ผิดจรรยาบรรณใด ตอบผิดจรรยาบรรณข้อ 10 ไม่เป็นคนเกียจคร้าน และมักง่ายอ้างอิงจากหนังสือเวชกรรมไทยหน้า 7 ท้องลั่นดวงจิตสวิงสวายไม่ขบไปทุกข้อคืออาการของสิ่งใดพิการ ตอบกุชิสยาว่าพิการอ้างอิงจากหนังสือเวชกรรมไทยหน้า 17 พระอาทิตย์สถิตในราศีกรกฎพิจิกมีนเป็นราศีของธาตุใด ตอบอาโปอ้างอิงจากหนังสือเวชกรรมไทย1หน้า 43 ขอให้ทุกคนโชคดีโปรดกดติดตามเพจไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปขอบคุณค่ะ